ต้องบอกว่าคันนี้เป็นอีกหนึ่งคันนะที่แบบว่าแต่งสุดในรุ่นอีกคันนึงเลยนะ ล้อฟอร์ดลายแบบสไตล์ JDM ด้วยนะ ชุดเบรก GT นะ คันนี้นี่เป็น FC ลูกค้าเก่าผมนี่แหละครับขับ Ford ขับ MSRT ที่บ้านมี Raptor ค้าอยู่ในกรุงเทพซื้อเพราะว่าเห็นมันลุยน้ำได้เผื่อกรุงเทพน้ำท่วมอะไรประมาณนี้ นี่คือ FC ผมจริงๆนะก็ซื้อรถตามผมเลย ไม่ผิดหวังแน่นอนนะฮะเป็นรถที่ดีอย่างที่บอกเนาะแต่งนิดแต่งหน่อยหล่อเลยแต่คันนี้แต่งเยอะครับเพราะลูกค้าค่อนข้างที่จะรวยนะครับนี่คือ J6 นะครับขับ 4 ตัวท็อปสุดสีขาวลูกค้าเนี่ย wrap ใส่ด้าน สีขาวก็จะดูขุ่นๆแบบดูสวยอะมาดูใกล้ๆเดี๋ยวอยากให้ดูเนี่ยมันจะดูขุ่นๆดูแบบเป็นขาวที่มันดู matte ด้านอ่ะสวยสวยมากนะตัดกับหลังคาดำที่มีอยู่แล้วเนาะต่อมากนะครับแล้วก็ชุดล้อยางที่เราแต่งนี่คือเป็นเซตที่แบบสุดเลยเดี๋ยวรายละเอียดมารับชมครับนี่คือล้อ Agonforged นะชื่อรุ่นว่า RD01 ก็จะเป็นลายสไตล์ JDM ก็คือลูกค้าเนี่ย custom สไตล์ลายตัวเองนะก็เลือกได้ครับสั่งได้ราคาล้อเนี่ยแพงนิดนึงนะครับมันจะเป็นล้อฟอร์ดแล้วสั่ง custom แบบนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80,000 กว่าบาทนะครับ4วงนะไม่รวมยางนะก็จะได้ลายที่ดูมีมิติดูเป็นสไตล์ JDM คือแบบดูหล่อๆยุ่นๆหน่อยนะครับบวกกับล้อรถที่เป็นหน้าตาล้ำๆแบบนี้เนาะเท่ไปอีกแบบนะก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางสำหรับคนที่กำลังดูรุ่นนี้อยู่นะฮะยางก็โตโย AT3 นะฮะทุกคนรู้อยู่แล้ว265 50 20 แก้มขาวออกที่โดดเด่นเลยคือชุดเบรกเนี่ยบอกก่อนครับเป็นปั๊ม Brembo GT นะราคาหน้าหลังตี400,000ไม่เกินนะฮะเบรกเนี่ยลูกค้ามีมาอยู่แล้วถอดออกจากรถอ่ะนะเอามาให้เรา custom ก็คนที่มีเบรกอยู่แล้วก็มาให้เราทำได้นะแต่ขอเป็นเบรกแท้นะถ้าเบรกก๊อปเบรกปลอมอะไรเงี้ยผมจะไม่ค่อยคือไม่ทำดีกว่าปัญหาคือเบรกปลอมเนี่ยมันเวลาเรามาทำแล้ว custom ใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะมีเรื่องรั่วซึมหรือเบรกลื่นปั๊มแตกเนี่ยปัญหามันลงที่ผมไงนึกออกไหมแต่ถ้าปั๊มแท้ของแท้อย่างเงี้ยผมทำให้คือไม่ได้แบ่งแยกเรื่องเบรกก็ต้องเข้าใจแหละว่ามันพูดยากจริงนะแท้เนี่ยมันคือชีวิตปลอดภัยแต่ถ้าปลอมเมื่อไหร่เนี่ยผมเป็นห่วงชีวิตพูดแบบนี้แล้วกันเลยไม่อยากทำให้เกินไม่สนับสนุนของปลอมแล้วกันนะฮะก็ปั๊ม GT สีเหลืองสีเดิมเลยนะฮะ custom คือจานเป็นแท้เดิมของเขา Brembo แล้วก็ hub กลางเนี่ยเราสร้างขึ้นใหม่ขาทำขึ้นใหม่สายถักใหม่เบรกมือข้างหลังใหม่นะครับใช้แค่ปั๊มอย่างเดียวที่เป็นเดิมนะครับแค่นั้นเองก็ได้เรื่องของสวยงามดูโดดเด่นสีขาวตัดเหลืองเนาะคันที่แล้วสีฟ้าตัดเหลืองก็เท่ไปอีกแบบเป็นเบรกเบิกใหม่แต่ลูกค้าหิ้วมาให้เราใส่นะครับส่วนช่วงล่างนะครับคันนี้ยกสูงไป step เราคือ2นิ้วนะครับเดิมๆคือหลายคนก็ถามเรื่องยกสูงว่าคุณนนท์ไม่ยกได้ไหมกับยางเบอร์นี้สเปคนี้ไม่ได้ทำไม่ได้แน่นอนทำได้ก็คือต้องผ่ารถอ่ะ นะครับมันไม่ทำอย่างนี้ดีกว่าไม่สวยแล้วก็ J6 เดิมๆมันเตี้ยนะผมว่าคือคนไทยสูง170ผมเชื่อว่าเดิมๆเนี่ยเตี้ยไปด้วยซ้ำจากคอมเมนต์พี่ๆนะครับป้าๆอาที่ซื้อแต่งรถกับผมหลายคนบอกคุณนนท์ยกไปแล้วมันก็ไม่ได้สูงนะมีพ่อลูกค้าผมอยู่คนหนึ่งเป็นเจ้าของโชว์รูมอยู่ในกรุงเทพพ่อเขานะอายุ60กว่าเขาเล่าให้ฟังบอกว่าซื้อรถตามน้องนนท์เลยเนี่ยแต่เขากลัวว่าไม่อยากยกสูงได้ไหมเขาเข้าเข่าไม่ค่อยดีพอผมยกไปว่ามันไม่สูงหรอกยกไปเขาบอกว่าเป็นไงบ้างถูกใจไหมเขาบอกโหชมเลยว่าถูกใจขึ้นลงง่ายกว่าเดิมด้วยคือเตี้ยไปก็ต้องย่อนึกออกไหมสูงไปก็ต้องเขย่งแต่มันยก2นิ้วเนี่ยมันพอดีพอดี ผมบอกแบบนี้ ยกนิดเดียวสวยนะได้ทรงสวยเนี่ยแล้วก็เรื่องการยกเนี่ยมี 2 แบบเป็นโช้คเดิมอะแดปเตอร์ก็ได้เพราะเดิมๆโช้คเขาให้มาดีอยู่แล้ว ไม่อยากจ่ายแพง 7,900 ชุดยกใส่ได้เลย ส่วนคนที่แบบเฮ้ยอยากได้ performance ก็อีกเก็บรอยต่อรายละเอียดให้มันนุ่มหนึบแน่นเนียนนะ Profender ยกชุดเลย 30,000 กว่าบาท ใส่ได้เลยทั้ง standard ยกได้นะคือปรับสูงต่ำได้ แต่นี่คือมันปรับอะไรไม่ได้ คือจะยกขึ้นไปเลย 2 นิ้วตามสไตล์ผมเนาะฟังดูว่ามัน 2 นิ้วดูสูงนะจริงๆมันยกไม่ถึงหรอกมันประมาณนั้น แต่ตลับเมตรมันประมาณ 40 มิลกว่าๆประมาณเนี้ยเนี่ยก็ได้ fitment ที่สวยแล้วก็ดูเป็นมิติรถที่แบบล้ำยุคเท่สปอร์ตคือแต่งปุ๊บเนี่ยมันดูเท่จริงๆมันดูแตกต่างไม่เหมือนใครสำหรับ J6 เนี่ยก็อย่างที่บอกเลยแต่งคือหล่อเลยเนาะนะลุยน้ำได้ไปทุกที่นะครับคนกรุงเทพซื้อตามผมเพราะกลัวน้ำท่วมอย่างที่ผมบอกนะไม่ผิดหวังแน่นอนลุยได้เต็มคันอุปกรณ์เจอน้ำแล้วมันไม่พังอย่างนี้ดีกว่านะสำหรับคนที่กำลังมองหารถไฟฟ้า 100% สักคันนี่ฮะเป็นทางเลือกที่ดีครับสำหรับ J6 Jaecoo Omoda นะครับใครที่สนใจครับมาร้าน Auto Glam รับจบครบเครื่องอย่างแน่นอนเช่นเคยครับชอบถูกใจใช่กดแชร์เหมือนเดิมครับสวัสดีครับ